ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ออนซอนอีสานสิมาพาพี่น้องมาเฮ็ดปลาส้มโตครับ ส้มโตเป็นปลา ขาวน้อยครับตัวแนวปลา วิธีการเฮาก็เอา ขอดเกล็ดขั้วขี้ออกแล้วก็ไป ยัดใส่ช่องฟิตแหละครับ
แช่น้ำเข้ามา
ยัดใส่ช่องฟิตเพื่อว่า ตามที่ หมอเพิ่นบอกแล้วครับมันไม่เพิ่นบอกเพิ่นว่าฆ่าให้พยาธิฆ่าพยาธิใส่ช่องฟิตให้มันแข็งโป๊กเลยครับให้มันตาย จักคืนหนึ่ง หรือสองคืน ครับหลังจากนั้นเขาก็เอาออกจากห้องแข็งครับมาละลายน้ำแล้วก็มาแช่น้ำเข้ามาครับแช่น้ำเข้ามาไว้เขาก็เอามาปั่นออกนะซึ่งสี่แหละครับ ปั่นออกกะ ตามสภาพเนี่ยครับเบื้องตัวปลา ครับ ปั่นน้ำ แช่เขาน้ำเข้ามาออกครับ ทีนี้เขาก็มาเตรียม ครับตำกระเทียม กระเทียมกับประมาณ5 หัวครับ5 หัวแต่ว่าก็สิหลายเงียงจังน้อยอยู่ นี่ครับตามภาพนี้แหละครับเครื่องปรุงเฮา ก็มีเกลือ กับผงนัวครับผงชูรส ครับที่ขาดบ่ได้ก็เป็น ข้าวเหนียวแหละครับ ข้าวเหนียวเราเอามาละลายน้ำแล้วก็มา ขยำใส่กัน เดี๋ยววิธีการเฮ็ดกะ รอชมครับ ขั้นตอนในขั้นข้าวเหนียวนะครับเนาะ
โขลกกระเทียม โขลกกระเทียม
ครับ
เฮ็ดบ่แหลกแต่ว่า
นี่แหละเป็นตอนโคโลเคเลียแล้วมันยังดิกยำ นี่ครับวิธีการ ใส่เครื่องปรุงอันนี้เขาก็ใส่ข้าวเหนียวแล้วยังแต่ว่าท่านในคั่นครับรอคั่น
นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวประมาณปั่นหนึ่งครับ ปั่นมือครับ
ข้าวเหนียว
ใส่น้ำให้มันผุจักหน่อย
เกลือลง
ใส่เกลือ ประมาณ3 4 3 ช้อน ช้อนที่4บ่เต็มครับ
ชูรสใส่
ชูรสใส่ ช้
มันส่วนนี้ล่ะ
อนชาครึ่ง เกลือใส่3 ช้อน ครึ่ง ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็คั่น ให้เข้ากันกับเครื่องปรุง เกลือ
ส้มโตส้มโตเด้
กระเทียม แล้วก็ ข้าว ผงชูรสครับคั่นให้เข้ากัน เป็น ส้มต้นก็ว่าได้ครับส้ม
ส้มโต
โตปลา
วัดมัน
เฮามา ทุบ
ส้มปลาทุบ มันเป็นโต
ครับ ก็ประมาณ4คืนเนาะครับ4คืนเราจังมาเบิ่งกันว่า มันสิหอมเป็นตาแซ่บปานใด เราคั้นได้ที่แล้วเราก็ สิได้เอายัดใส่ปุกไว้ ครับยัดใส่ปุกไว้แล้วที่นี่
ผู้ลางคนก็ใส่บางคนเพิ่นก็บ่ใส่
ครับ หลังจากได้4คืนแล้ว
มันสิมีน้ำยันของมันอีก
บางครั้งก็ สิใส่น้ำเข้ามาครับบางครั้งก็บ่ได้ใส่อีกเพราะว่าเราก็ใส่แช่ตั้งแต่ที่แรกแล้ว ครับได้4คืนเราก็มาเบิ่งกันครับว่ามันสิหอมเป็นตาแซ่บปานใดครับ
3-4คืน มันก็สิเป็นน้ำออก
ครับมันสิเป็นน้ำส้มออกของมัน เพราะว่ามันมีข้าวเหนียวครับกับกระเทียม ครับข้าวเหนียวกับกระเทียมนี่เป็นตัวทำให้ปลาส้มเกลือทำให้ปลาบ่เน่าครับ ผงชูรสก็เพิ่มรสชาติ ของปลาครับเพิ่มรสชาติของอาหาร ครับก็มา ชมกันครับอีก4คืนครับผม ครับ
น้อยโพด โอ้งามแท้ว่ะ การแล้วงามแท้
สวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ วันที่25เมษายนครับ ก็ได้ผ่านมาแล้ว2คืนนะครับ ปกตินึกว่าสิ3คืนครับพอดีอากาศมันร้อนอบอ้าวครับ ที่นี่ส้มโตครับ ส้มปลาเฮาก็เป็นแล้ว หอมห่วยเลยครับ เดี๋ยวผมสิตักมาเบิ่งครับ นี่ครับผม สีสันครับ สีสันแล้วก็ รสชาตินี่สุดยอดนะครับ หอมห่วยหอมกระเทียม หอมเข้าใส่กันครับ นี่ครับเป็นโตครับจีกโต จีกโตนี่ ก็ตามด้วย พริกกับพริกหน่วยครับนี่ลูกโดดใส่น้ำ ครับ แซ่บๆครับมากิน ส้มโตครับข้าวเช้านำกันครับ ครับผมสำหรับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ บ่าวไพศาล เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม เป็นปลา น้อยครับ ปลาอีแป้ง ปลาเก ครับ ก็นึกว่าจะเป็นสามคืนคือว่าครับนี่ตอนกระเทียมครับผม ตอนกระเทียมนี่เฮาก็ พริกหน่วยใส่น้ำครับ พริกหน่วยใส่น้ำครับ แซ่บๆครับผม